คือถ้าคนเราที่เขาไปบริจาคร่างกายหรืออวัยวะก็ตามนะคะอันนี้ถือเป็นกรรมเขาใช่ไหมคะ แล้วก็จะไป
แน่ใจเหรอ
ติดภพติดชาติหรือเปล่าคะถ้าคนนี้ไม่ต้องการมาเกิดอะไร
พระเจ้าไม่ได้สอนให้บริจาคอะไร
ไม่ได้สอนนะ
ไม่ได้สอนให้มารักษาศีลคือไม่ฆ่า มันต้องมีมุมโทษนะในเรื่องบริจาคเนี่ยพระเจ้าไม่พูดไว้เนี่ย เห็นส่งกันในข้อความอยู่เดี๋ยวนี้
ไม่ได้ตัดว่า
ผู้หญิงระวังเขา ลักพาตัวไป เอาอวัยวะไปขาย <laughs> ซึ่งในต่างประเทศมันก็มีแล้วนั้นเรื่องบริจาคร่างอวัยวะร่างกายอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็มีสิทธิ์มีมุมโทษนะ ให้มุมดีก็มีมุมโทษก็มี แต่พระเจ้าก็ไม่ได้พูดไว้เราก็เลยไม่อยากพูดถึงอ่ะพระเจ้าก็เน้นมาย้อนมาที่ตัวเองว่าไม่ฆ่าดีกว่าบอกไม่ฆ่าปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจบเลยโยม แต่บอกบริจาคอวัยวะเนี่ยการฆ่ายังมีอยู่นะเพราะโยมไม่ได้ถูกสอนว่าอย่าฆ่า แต่ต้องถูกสอนว่าอย่าฆ่าการฆ่าไม่ดี บริจาคไม่บริจาคไม่รู้อ่ะใครจะบริจาคก็บริจาคแต่การฆ่าไม่ดีอย่างนี้
ก็คือพระพุทธเจ้าไม่ได้สรรเสริญใช่ไหมคะ
เรื่องอะไรบริจาคเนี่ยเหรอ
ค่ะ
ไม่ได้พูดไว้เลย ไม่พูดเลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่สรรเสริญนี่อาจจะพูดแต่ไม่สรรเสริญแต่นี่ไม่ได้พูด
ค่ะขอบคุณค่ะ
พระอาจารย์กรณีอย่างนี้เนี่ยจริงๆอยู่นะครับคือสมัย พระพุทธเจ้าไม่มีการพูดถึงเรื่องการสละศพ
ใช่
เพื่อเป็นทานในการศึกษาหรืออะไรเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ
แต่ปัจจุบันนี้มันก็มีอยู่ แล้วก็เราควรจะมีมุมมองยังไงเนี่ยผมก็เคยคิดอยู่นะครับจะบอกว่าพระเจ้าไม่ได้บอกงั้นก็ก็เลย
ใช่ อืม
ไม่ได้สนใจมัน
อืม
ผมว่ามันน่าจะต้องมีมุม ที่จะคิดเรื่องนี้ว่าจะยังไงดี
อืม
ผมก็ลองสมมุตินะครับว่า ถ้าสมมุติว่ามีคนสองคน
อืม
<coughs> คนหนึ่งเนี่ยพอใกล้ตาย ก็สั่งลูกหลานไว้หมดเลยนะเป็นห่วงบอกว่าถ้าตายเขาตายไปแล้วเนี่ยต้องให้ทำศพเขาอย่างนั้นอย่างนี้ทำสุสานให้ใหญ่โตงี้ทำงานศพกี่วันกี่วันอะไรเนี่ยตกแต่งศพยังไงเลยสั่งหมดอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อีกคนหนึ่งบอกว่า ถ้าฉันตายไม่ต้องไรให้อุทิศศพให้กับโรงเรียนให้เขาไปให้นักเรียนแพทย์เขาเรียนเลย
อืม
คนไหนมีความห่วงใยความผูกพันมากกว่า ผมมองคนที่สองก็จะมีความผูกพัน
อืม
ต่อขันเก่าๆเขาที่เขาต้องละทิ้งไปแล้วเนี่ย
อืม อ่าฮะ
เขามีความผูกพันน้อยกว่าคนแรกเนี่ยจะมีความห่วงความติดอยู่ในภพอะไรมากมากกว่าคนหลังมากมากกว่างั้น
อ่าฮะ อืม
ผมว่าคนหลังก็น่าจะได้ มีอานิสงส์ที่ได้อยู่เหมือนกันนะฮะ
แม่อาตมามองอีกมุมนะ มุมแบบของโยมเนี่ย มันจะไม่ได้เพราะว่าเกิดกังวลนะลูกไม่เอาไปให้เฮ้ยลูกมันจะเอาไปให้เราป่ะอ้าวทีนี้แล้วผูกไปยาวเลย ใช่ไหมตายแล้วกลับมาเฮ้ยศพฉันไปไงเนี่ยใช่ไหมได้บริจาคหรือเปล่าคือยังกังวลอยู่ในประโยชน์ของโลกอ่ะ ทั้งมุมดีมุมไม่ดีก็ตาม มันไม่ได้ทิ้งแบบเกลี้ยงอ่ะถ้าคนไม่ทำเนี่ยมีปัญหาไหมเฮ้ยมีปัญหานะ โยมลองบอกคนที่บริจาคสิไม่เอาว่าแม่อย่าบริจาคเลย เดี๋ยวทะเลาะกันแล้ว <laughs> ใช่ไหม พอเขาก็จะยืนยันว่าเขาจะทำอย่างนี้แต่ตัวเองก็ตายไปแล้ว ยังจะมายืนยันเอาของตัวเองเนี่ยไปตรงไหน อาจจะเป็นความที่ถึงทับจับฉวยในทิฏฐิ ที่ทำให้อาจจะหลุดไม่ได้ถ้าเกิดจิตมันพลิกไปอีกแง่หนึ่งเกิดกังวลเฮ้ย ศพเราจะได้เปล่าวะเนี่ยลูกหลานจะทำให้เราป่ะปุ๊บเสร็จเลย นะอุปทานเกิดอีกแล้วอย่างเงี้ย แต่เป็นประโยชน์มุมนิดนึงอ่ะก็คงจะมีหรอก ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันอย่างเนี้ย ใช่ไหมซึ่งต้องใช้ตัวอย่างต้องใช้อะไรอย่างเนี้ยนะ <laughs> ก็เลย เผื่อเป็นมุมมองนะ <laughs> เลยเหมือนกับกินเจอะโยม คล้ายๆกัน มาก็คิดว่า ใช่ไหม เขาไม่กินเนื้อสัตว์จริงแต่เขาก็ยึดติดความเห็นนะว่าเฮ้ยฉันเนี่ยกินเจนะ แต่เขาไม่พูดเรื่องขโมย ไม่พูดเรื่องฆ่า ใช่ไหมศีลห้าก็ไม่พูดเขาจะพูดกินเจกินเจ เอากินเจอย่างเดียวเลยใช่ไหมแต่อย่างอื่นไม่พูดอย่างเงี้ย ดังนั้นคนกินเจก็ยัง มีภัยเวร5ประการอยู่ดีไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยถูกต้องไหม ดังนั้น พระเจ้ามีญาณเนี่ยจุตูปปาตญาณรู้ว่าทำกรรมอย่างนี้ไปอย่างนี้พระเจ้าจะต้องปิดกรรมที่จะไปสู่อบายทุคติ วินิบาตนรกก่อนใช่ไหมก็คือตัวศีลห้า <coughs> ถูกต้องมา ไม่ได้เกี่ยวกับกินเจไง ถ้ากินเจกระทำมากกระทำบ่อยเป็นไปเพื่อสวรรค์ถ้าไม่ทำเลยเป็นไปเพื่อนรกพระเจ้าต้องบัญญัติแน่เลย เพราะต้องปิดกั้นคนไม่ให้ไปนรกก่อนใช่ไหม